ในกล่องนี้ เป็นหนังไก่ทอดค่ะ น้องขวัญสั่งมาจาก เมืองไทย ห้ากิโล แล้วก็ น้ำพริก น้ำพริกตาแดง น้ำพริกตาแดงแมงดา น้ำพริกปลาย่าง ทุกอย่าง ดีมากพี่น้อง ไม่มีเสียหาย ไม่มีชำรุด ขนาดหนังไก่อ่ะ เป็นของที่ว่ากรอบใช่ไหมคะ เป็นของที่กรอบ พี่น้องดูสิ ยังมาเป็นชิ้นอ่ะ ยังมาเป็นชิ้นเหมือนเดิม ไม่ละเอียด ไม่แตก ไม่หัก อาจจะมีแตกบ้าง หักบ้าง แต่ว่าโอเค โอเคมาก ลงตัวมาก ไม่มีอะไรเสียหายเลยค่ะ อีกสักชิ้น อืม สวัสดีค่ะ พบกับน้องขวัญอีกแล้วค่ะ สบายสบายสไตล์ขวัญค่ะ วันนี้จะมาคุยเรื่องพัสดุไปรษณีย์ไม่ต้องแปลกใจไปนะคะว่าทำไมวันนี้น้องขวัญถึงใส่หมวก เพราะว่าน้องขวัญเพิ่งออกไปข้างนอกมาตะกี้ หิมะยังเต็มสนามหญ้าอยู่ค่ะ อากาศเย็นมาก ไม่ใส่หมวกไม่ได้ค่ะ ติดลบห้าองศา วันนี้น้องขวัญได้รับเบอร์โทรศัพท์อย่างเรียกเข้าจากบุรุษไปรษณีย์ผู้น่ารักโทรมาบอกว่า Bonjour madame je suis venue vous envoyer un colis หนูก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็บอก Oui d'accord je suis sortie maintenant โอเค ฉันมาส่งพัสดุให้คุณ บอกว่าโอเค เดี๋ยวฉันกำลังจะออกไป รอฉันสักครู่นะคะ แล้วน้องขวัญก็เปิดประตูออกไป แล้วก็เจอพัสดุกล่องใหญ่ๆ ส่งมาจากประเทศไทย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องขวัญส่งอะไรมาจากประเทศไทย แล้วกี่วันส่งยังไง ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปเปิดดูพร้อมๆกันว่าข้างในมีอะไรเนาะ เดี๋ยวน้องขวัญขอตัวเตรียม กรรไกรเพื่อที่จะเอามาตัด แล้วก็เตรียมโต๊ะเพื่อที่จะเอามาเปิดกล่อง ให้พี่ๆได้ดูกันว่าน้องขวัญสั่งอะไรมา เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันค่ะ ตัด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 เปิดไปด้วยกันค่ะ พี่ๆคะน้องขวัญโดน ศุลกากรแกะกล่องด้วยค่ะ พี่ๆดูนี่สิคะ สติ๊กเกอร์สีเขียวนี้เขาเขียนว่า Ouvert pour la douane ค่ะ หมายถึง ศุลกากรเปิดเช็คของข้างในกล่องของเราค่ะว่าของที่เราเอานำเข้ามาฝรั่งเศสเป็นของถูกต้องตามกฎหมายเป็นของผิดกฎหมายหรือเปล่าหรือว่าของหนีภาษีหรือลิขสิทธิ์อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าน้องขวัญไม่แน่ใจนะคะที่รู้ๆคือของต้องห้ามที่เขาห้ามนำเข้ามาในประเทศของเขาค่ะเขาก็เลยตรวจเช็คเป็นธรรมดาค่ะถ้าไม่มีสิ่งผิดกฎหมายหรือของต้องห้ามเขาก็ยกกล่องนี้ มาให้เราที่บ้านง่ายๆเลยค่ะโอเคเราไม่พูดมากค่ะเดี๋ยว แกะดูกันเลย นี่ค่ะพี่ๆค่ะเขาเขียนว่า Ouvert pour la douane ค่ะศุลกากรตรวจเช็คสินค้าข้างใน ตรวจเช็คของข้างในว่าผิดกฎหมายหรือไม่ถ้าผิดกฎหมายเขาจะยึดและทำลายของเราเลยนะคะแต่ถ้าไม่ผิดกฎหมายเขาก็จะมาส่งให้เราถึงบ้านเลยค่ะ นี่นะคะหน้าตา ของกรมศุลกากรเขาเปิดกล่องจะเป็นแบบนี้ค่ะมีส มีสติกเกอร์ติดเอาไว้แจ้งว่าเขาอนุญาตเขาขออนุญาตเปิดกล่อง โอเคค่ะ เราไปแกะกันเลย เราแกะง่ายๆเนาะไม่ต้องพิถีพิถันเอารวดเร็วที่สุด
แทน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 มันคืออะไร อยู่ข้างในกล่อง ถ้ายังไงน้องขวัญขอตัวไปแกะก่อนนะคะ
น้องขวัญก็แกะกล่องได้แล้วดูข้างในสิคะ เดี๋ยวเราดูกันว่าข้างในนี้มีอะไรแล้วเราจะเอาออกมาทีละอย่างเนาะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันค่ะ ตื่นเต้นมากเลย พี่น้อง ให้เดาสิคะว่าอะไร น้ำพริกตาแดงจากเชียงใหม่ เป็นไงคะ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ไหมหรือว่าน้องขวัญเซอร์ไพรส์คนเดียว <laughs> ตลกแล้ว เยอะเลยเยอะแยะเลยค่ะพี่น้อง มีเยอะเลยค่ะ ดีใจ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  ของโปรดทั้งนั้น น้ำพริกตาแดงแมงดาค่ะ น้ำพริกตาแดงแมงดา ใครสนใจ ไปเป็นอะไรเรามาดูกันค่ะ ว้าว พี่น้อง มันทึ่งมาก เป็นไปได้ยังไง สุดยอด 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 ของเขาดีจริงๆ พี่น้องเอ้ย หนังไก่ทอด หนังไก่ทอดไม่ได้ฝันไปเนี่ย หนังไก่ทอดพี่น้อง อืม ฝันไปไหมเนี่ย อีกชิ้นหนึ่ง ไม่ได้ฝันของจริง ของจริงๆ ไม่ได้ฝัน อืม อืม เดี๋ยวแกะต่อ เดี๋ยวกินจะหมด เราไปแกะต่อ พี่ๆคนไหนที่อาศัยอยู่ฝรั่งเศสหรือปารีส ถ้าสนใจอยากอุดหนุนน้องขวัญ น้องขวัญมีขายนะคะ น้ำพริกตาแดงแมงดา น้ำพริกตาแดงปลาร้า และน้ำพริกปลาย่าง มีให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ แล้วมีหนังไก่ทอด มีโลโก้ฮาลาลติดอยู่ มุสลิมทานได้ค่ะ ไร้น้ำมัน กรอบ สด อร่อย หนังไก่ทอดเจ้านี้เลยค่ะ น้องขวัญ confirm ว่าอร่อยจริง น้องขวัญสั่งมา ห้ากิโลค่ะ ทีแรกน้องขวัญกะว่าจะสั่งมาสิบกิโลแต่ว่า น้องขวัญลองส่งมาก่อน เพราะว่ามันเป็นของกรอบใช่ไหมคะ ของกรอบและมันเสี่ยงต่อการหัก แตกละเอียดง่าย น้องขวัญก็เลยทดลองส่งมาห้ากิโลก่อน แต่ว่า โอเค น้องขวัญว่าโอเค มันไม่ได้ละเอียด มันไม่ได้แตกจนแบบว่าน่าเกลียด มันยังเป็นชิ้นๆอยู่แล้วของเขาดีมาก เขาแพ็คมาให้เราดีมาก แพ็คมาดีมากเจ้านี้น้องขวัญ การันตี confirm น่ารักไม่น่ารัก แถมถุงมาให้แม่ค้าเปลี่ยนอีก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปสรุปกันเนาะว่าน้องขวัญส่งพัสดุไปรษณีย์ มายังไง ส่งทางไหน ราคาเท่าไหร่ แล้วโดนภาษีไหม เดี๋ยวเราจะไปสรุปกันอีกที นะคะ ท้ายคลิป เดี๋ยวน้องขวัญขอตัวเคลียร์ของเก็บของเข้าตู้ก่อน เดี๋ยวเรามาพบกันค่ะ พัสดุกล่องที่สองของน้องขวัญก็คือ น้องขวัญส่งมาจากบริษัทไปรษณีย์ไทยของบ้านเราเองค่ะ ใช้เวลาในการส่งสิบวันเองค่ะพี่ขาส่งวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ได้รับของวันนี้วันที่สิบกุมภาพันธ์ค่ะ รวดเร็วทันใจมากพี่น้องค่ะ แต่เสียอยู่อย่างกล่องพัสดุของน้องขวัญโดนแกะค่ะพี่น้องค่ะ โดนศุลกากรแกะตรวจเช็คสิ่งของข้างในว่าผิดกฎหมายหรือเปล่า คุณนำเข้าสินค้าหรือสิ่งของหรือเสื้อผ้าที่ผิดกฎหมายลิขสิทธิ์หรือเปล่า แค่นี้ค่ะ เป็นธรรมเนียมของเขาเนาะ ไม่ว่าประเทศไหนส่งเข้ามาฝรั่งเศสจะต้องโดนตรวจ โดนเช็คจากศุลกากรทุกกล่องค่ะ แต่ก็มีบางคนนะคะที่ส่งมาแล้วไม่โดนแกะโดนตรวจอะไรเลย แต่ก็มีเยอะที่ว่าส่งมาแล้วโดนตรวจโดนแกะค่ะ มีสติกเกอร์บอกเรานะคะว่า เขาขออนุญาตแกะหรือเช็คของในกล่องของคุณ เขาเช็คเขาแกะเสร็จเขาก็จะปิดกล่องและก็ส่งมาให้เราเหมือนเดิมถึงหน้าบ้าน ถ้าของที่เราสั่งมันไม่ได้ผิดกฎหมายนะคะ เราก็ยังได้รับพัสดุเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าผิดกฎหมายคือเขาจะแจ้งให้เรา และเขาก็จะทำลาย ของที่เราส่งมาเลยค่ะ โอเคค่ะ พี่น้องวันนี้น้องขวัญคิดว่าคลิปวิดีโอมันจะยาวแล้วเนาะ เดี๋ยวพี่น้องจะเบื่อกัน เพราะว่า ต้นคลิปไปน้องขวัญก็รีวิวว่าข้างในมันเป็นอะไรเนาะ ยังไงก็ขอ ฝากช่องสบายสบายสไตล์ขวัญชาแนลด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องขวัญด้วย เพราะว่าน้องขวัญเพิ่งเป็นมือใหม่หัดทำช่อง คลิปวิดีโอบางคลิปอาจจะไม่ perfect มาก อาจจะมีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้าง น้องขวัญก็น้อม รับทุกคำ
Life in a world that keeps changing.
ติชมค่ะและอีกอย่างช่วงนี้สถานการณ์โควิด
Think that it's progress you're making.
ออก ไปข้างนอกไม่ค่อยได้ค่ะ
Copy and paste pretty faces
หกโมงเขา ล็อกดาวน์ก็ไม่ได้ออกไปไหนแล้วค่ะ
all the time. Pictures so perfectly playthrough,
ไปไกลก็ไม่ได้เพราะเขาจำกัด
only 'cause you set up the angle.
ด้วยช่วงนี้
Web that you we've got us tangled, caught in what's before our eyes.
ก็ เนาะ มี อะไรช่วงนี้เราก็ลงลงไปนะคะอาจจะไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรเยอะแยะ
Show off your fantasy reality.
ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์
Whoa, that's yours, but I'll be doing mine.
กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องขวัญด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปตลกตลกคลิป สบายสบายสไตล์ขวัญชาแนล
You be living your good life.
สไตล์ขวัญคนนี้ค่ะ
Catch a glimpse from the outside, then you
มีอะไรเพิ่มเติม
see me now, see me now, see now.
คอมเมนต์ใต้ คลิปวิดีโอได้นะคะ เดี๋ยวน้องขวัญจะมาตอบ ไม่งั้นเดี๋ยวน้องขวัญจะแปะ
Timeline.
Facebook ส่วนตัวและอีเมลนะคะ พี่ๆเข้ามาพูดคุยกับน้องขวัญได้
See it now, see now.
น้องขวัญ พร้อมตอบทุกอย่างค่ะ
You be living your good life.
มีอะไรถามเรื่องเกี่ยวกับส่ง พัสดุไปรษณีย์เราคุยกัน
Catch a glimpse of the outside, then you
ค่ะ ยังไงวันนี้น้องขวัญขอตัว
see me now, see me now, see me now.
ลาพี่ๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะทุกคน
Don't need any timeline to prove that this is my life.
แล้วเจอกับน้องขวัญคลิปวิดีโอหน้า ค่ะ บ๊ายบา ย
I can see it now, see it now, see now. Beautiful people still make mistakes. It isn't perfection, what is it we chase? Bow for your fifteen seconds of fame. It's your time. Give me the messy, give me the pain. A rose will not grow without the rain. I wanna be someone who says there's more than meets the eye. Show off your fantasy.